ถ้ามีความจริงหนึ่งเดียวที่ควบคุมจักรวาลทั้งหมด และพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้เปิดผ้าคลุมให้มนุษย์เห็น คุณจะอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนั้น ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ความเชื่อ และไม่ใช่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่อยู่แล้วในจักรวาล เพียงแต่มนุษย์ยังไม่เคยมองเห็นด้วยตัวเอง พระองค์ไม่ได้สร้างสัจธรรมขึ้นมา แต่เป็นผู้เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่หลังชีวิต การเกิด การตาย และการทุกข์ของมนุษย์ และทรงประกาศสิ่งนี้เพื่อให้มนุษย์หลุดพ้น ไม่ใช่เพื่อพระองค์เองแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่พระองค์ค้นพบจึงยากที่สุด เพราะมันไม่ได้มองเห็นด้วยตา ไม่ได้จับได้ด้วยมือ ไม่ได้ค้นได้จากตำรา พิธีกรรม หรืออาคมใดๆ แต่ต้องเห็นด้วยใจที่ตื่นรู้ รู้ด้วยปัญญาจากประสบการณ์จริง และต้องผ่านความสงสัย ความกลัว ความยึด ความหลง ต้องต่อสู้กับกิเลสที่สะสมมาเป็นภพเป็นชาติ นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ความจริงนี้ใกล้เรามาก แต่คนส่วนใหญ่กลับมองไม่เห็น เมื่อพระองค์ค้นพบแล้ว พระองค์ไม่เคยเก็บไว้เลย ไม่จำกัดวรรณะ ไม่แบ่งเพศ ไม่เลือกฐานะ แต่เปิดเผยเพื่อให้คนทั้งโลกไม่ต้องจมอยู่ในความหลงอีกต่อไป นี่คือความยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ตรัสรู้ แต่คือการแบ่งปันทางออกแก่ทุกชีวิต และสิ่งที่พระองค์เปิดเผยคือ อริยสัจสี่ หัวใจของจักรวาล กฎที่เหนือกาลเวลา ทุกข์ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์อยู่ในใจเราเอง ความอยาก ความยึด ความไม่ยอมปล่อย นิโรธ ทุกข์ดับได้จริง เมื่อใจไม่แบก ไม่หลงตามกิเลส มรรค เส้นทางออกจากทุกข์ด้วยการฝึกใจ รู้ตัวตั้งมั่น และมองความจริงตามที่เป็น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นก่อนใคร ความจริงลึกที่สุดที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยกล้ามอง และพระองค์เลือกแบ่งปันมันให้กับโลก เพื่อให้เราเห็นทางพ้นจากความทุกข์ที่ติดอยู่มานานนับกัปนับกัลป์ เมื่อความจริงนี้ยังไม่เคยดับ แม้โลกจะดับ คำถามคือ เราจะกล้ามองมันด้วยใจของเราเองหรือไม่